สวัสดีครับ พบกับรายการโชเล่ รายการที่จะมาเปิดโปงกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพที่แฝงตัวอยู่ในสังคม และสร้างความเสียหายเดือดร้อนให้กับผู้คนไปทั่ว ภัยต่างๆทุกวันนี้ใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกที เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ในที่ที่เราไม่คาดคิดอย่างห้างสรรพสินค้า หรือร้านอาหารทั่วไป จึงทำให้บางครั้งเราหลงลืมที่จะระวังตัว และตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพได้ง่ายๆ แม่ค้าแสบแกล้งมั่วโวยวายว่าลูกค้าจ่ายแบงค์พันปลอม จะเบี้ยวไม่ยอมทอนเงิน โชคยังดีเหยื่อจำหมายเลขในแบงค์ได้ พอบอกจะเรียกตำรวจมาช่วยเคลียร์ เรื่องเลยจบง่าย ยอมทอนเงินให้แต่โดยดี ถูกหลอกกันหลายจังหวัด ว่าสมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์แล้วได้เงินเฉียดล้าน อ้างชื่อหน่วยงานรัฐเป็นผู้รับรอง ทั้งที่ไม่เคยยื่นจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย จึงเข้าข่ายเป็นแชร์ลูกโซ่ฉ้อโกงประชาชน ไปติดตามเล่นี้ได้ในช่วงตามเล่เดี๋ยวนี้พอมีข่าวว่ามีแบงค์พันปลอมก็ระวังกันอยู่แล้ว แต่นี่เจอแม่ค้าเจ้าเล่ห์ที่หวังรวยทางลัดครับ หลังจากลูกค้าจ่ายเงินด้วยแบงค์พันไป กลับถูกโวยวายเสียงดังว่าเงินดังกล่าวเป็นแบงค์ปลอม แต่เหยื่อรายนี้ไหวตัวทันเพราะจำเลขบนธนบัตรที่เพิ่งกดจากตู้ เอ ที เอ็ม มาได้ และบอกจะเรียกตำรวจมาเคลียร์ แม่ค้าตัวแสบไหวตัวทันเห็นท่าไม่ดี ก็เลยต้องยอมทอนเงินให้
สมัยนี้แก๊งปลอมธนบัตรระดับเทพจริงๆล่ะครับ ใช้เทคนิคโรงพิมพ์ชั้นสูงทำเนียนซะจนดูแทบไม่ออก ในสมัยนี้นอกจากจะเจอแบงค์ปลอมระบาดกันแล้ว บางคนก็ยังโชคร้ายไปเจอแม่ค้าใช้เล่ห์แบงค์พันปลอม กะโกงเอาดื้อๆ
ฮ่า วันนี้อะเหรอ วันนี้เป็นวันพิเศษ พี่จะเลี้ยงข้าวพวกเรา
โอ้ยอย่างนี้ก็ลาปากแล้วเรา
น่า <chuckles>
กินโรงแรมไหนดีพี่
เออ เลือกเมนูเลยไหม <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิเศษอย่างนี้นะ ต้องมี lobster
อ่ะ อื
คาเวียร์ปูผัดผงกะหรี่
ม อื ม อ่า
ไม่เอาปูธรรมดานะ ขอเป็นปูอลาสก้า
แน่
เต็มที่ไปเลยเต็มที่เลยนะจ๊ะ
หูฉลามด้วยหูฉลามด้วย อ่า
ร้านที่พี่จะพาไปเป็นภัตตาคารเลิศหรู ข้าวมันไก่ปักซอย ไป
และไอเมนูที่ว่านี่มัน
เออเอา วันนี้มันพิเศษจริงๆเพราะว่าพี่เลี้ยงไง ปกติพี่ไม่เคยเลี้ยงใช่ไหม วันนี้พิเศษเพราะพี่เป็นคนจ่ายตังค์
หนุ่มสาวออฟฟิศส่วนใหญ่ต้องทำงานเร่งรีบกันทั้งนั้น มื้อเที่ยงทีไรก็พึ่งอาหารประเภทจานด่วนง่ายๆที่ประหยัดทั้งเงินและเวลาแต่พอถึงต้นเดือนถึงจะได้กินร้านหรูๆหรือบางรายก็มีพอที่จะแสดงน้ำใจเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเพื่อนฝูงแลกเปลี่ยนกันเพื่อเป็นการกระชับมิตร
อ่าน้องๆเต็มที่เลยจ้าเต็มที่เลยเต็มที่เลย
นี้แหละอยากกินนานแล้วพี่
เต็มที่เลยจ้าวันนี้ไม่อั้น ไม่อั้นหนึ่งพันบาท
โอ้โห
<laughs> บอกแล้วร้านนี้เขามีของอร่อยๆเยอะแยะไปหมดเอาเลยค่ะเต็มที่เลย
เนี่ยแหละอยากกินมานานละ
แล้ว
โอ้เอ๊ะพี่คะพี่คะสั่งอาหารหน่อยค่ะ
อ่ารับออเดอร์จ้า
สวัสดีค่ะทานอะไรดีคะวันนี้
เอาเอาอะไรดีเอาอะไรดี
อะไรอร่อยบ้างอะพี่
โอ้โห ถ้าถามถึงความอร่อยเนี่ยที่นี่อร่อยทุกอย่าง
อย่างงั้นเอามาทุกอย่างเลยค่ะ
อย่างเลยไหมคะ
ทุกอย่างเลยเนาะ
จะได้ไม่จดเนาะจะได้ไม่จดนะคะ
จ้ะเอาทุกอย่างเลยค่ะ
โอเครอแป๊บนึงค่ะ
ฮะ
เอาทุกอย่างใส่ห่อกลับบ้านได้ไหม
ฮะ
เออพี่เอาไปฝากเพื่อนที่ออฟฟิศด้วยปะ
ได้จ้ะถ้าไม่ละอายใจจ้ะเต็มที่เลยจ้ะ
งั้นหนูขอฝากคนที่บ้านด้วยนะ โอ้ยวันนี้
มาแล้วค่ะรวดเร็วทันใจเร็วมาก
อุ้ยเร็วดีจังโอ้โห
รออีกแป๊บนึงนะคะ
น่ากินน่ากิน อืม เต็มที่เต็มที่เลย
เนื้ออบ
มา อืมมีอะไรอีกอะไรอีก
มาอีกหนึ่งเซต
นี่ไง ไก่
มา
ค่ะ
ทอดไก่ทอด
โอ้โห เอาเอาเอาไก่ต้มดีกว่า
เรา
เอาไปนี่เดี๋ยวค่อยทีหลังเอามาก่อนนะ
มีเยอะขนาดนี้
น้ำเอาอะไร
ค่ะ อันนี้จะได้ไม่ติด
มามีน้ำซุปไหมน้ำซุปมาน้ำซุปมาแล้วน้ำซุปมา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 แล้ว
นี่
เดี๋ยวช้อนกลางมาด้วยนะช้อนกลางหยิบช้อนกลางมา
ช้อนหน่อยช้อนหน่อย
บริการหน่อยบริการ
เออโอ้โห
น้ำเอาอะไรต้องช่วยกันกินให้หมดนะ
ฮะ
พี่คะ
เนี่ย
ไม่มีช้อนเลยค่ะ
อันนี้ใครชอบคะ
มา
อันนี้ใครชอบ
จะขอช้อนส้อมด้วยนะจ๊ะ
ลูก ลูกเปิ้ล
โอ้โหนี่เห็นไหมเต็มที่เลยมีทั้ง น้ำซุปให้สดโอ้โห
ไปแล้วค่ะทานให้อร่อยนะคะ
มากันแค่นี้นะมีอีกไหมจ๊ะ
พี่คะขอช้อนด้วยค่ะพี่ พี่คะขอช้อนหน่อยค่ะ
อ่ะ แจกอาวุธค่ะแจกอาวุธ
ขอบคุณนะคะ
ไปกันทั้งหมดสามคน สั่งกับข้าวทุกเมนูที่ร้านมีขายกันอย่างเต็มที่กินกันจนอิ่มหนำ แล้วเรียกแม่ค้ามาคิดเงินคนนั่งหัวโต๊ะเป็นเจ้ามือเลี้ยงมือนี้
อิ่มแล้วใช่ไหม
ควักแบงค์พันจ่ายให้แม่ค้าเข้าไป
เก็บตังค์เลยจ้าตังค์เลยจ้าอ่ะแบงค์พัน
แม่ค้ารับเงินแล้วก็เดินกลับไป
รอตังค์ทอนสักครู่นะ
จ้า
จะเอาเงินทอนมาให้
อ่าบอกให้เต็มที่เหลือแค่สามร้อย
แต่เรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ขนมซื้อขนมนี่หน้าร้านนี่ขนมเต็มเลย
นี่คุณนี่มันแบงค์ปลอม
อะไร
คุณเอามาใช้ซื้อของร้านฉันได้ยังไง
อะไรปลอม
ฉันทำมาหากินสุจริตแล้วทำไมเนี่ยคุณเอาแบงค์ปลอมมาซื้อของกับฉันเนี่ย
ปลอม
แล้วฉันจะเอากำไรตรงไหน
ปลอมที่ไหนแล้วผมกดมาจาก เอ ที เอ็ม กับน้องสองคนเป็นพยานได้อะ
พยานอะไรก็มาด้วยกันเนี่ยพวกเดียวกันหรือเปล่าฮะเอากำไรตรงไหนเนี่ยแบงค์ปลอมเนี่ยฉันลงทุนเท่าไหร่วันวันหนึ่งฮะ
กดมาน่ะ
เอาแบงค์ปลอมมาซื้อตายคนขายของเอากำไรตรงไหน
งงกันเป็นไก่ตาแตกหมดทั้งโต๊ะโดยเฉพาะเจ้าของแบงค์พันเพราะเพิ่งกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม มายกยกเป็นแบงค์ใหม่หมดเลขก็เรียงกันแต่ใบที่แม่ค้าเอามาวางคืนให้เป็นแบงค์เก่า เลยถกเถียงกันไปมา งานนี้มันไม่ผิดที่เจ้าของแบงค์พันหรอกครับ แต่ขณะที่แม่ค้าคนนี้รับเงินแบงค์พันจากลูกค้าแล้วเดินกลับไปจะเอาเงินมาทอนเธอได้แอบเอาแบงค์พันใบจริงไปซ่อน แล้วก็เอาแบงค์พันปลอมออกมาแทน จากนั้นก็ทำทีไปโวยวายลูกค้าโชคดีที่ลูกค้ารายนี้เป็นคนช่างสังเกตสังกาถึงได้กล้ายืนยันนอนยันถึงความบริสุทธิ์ใจอย่างหนักแน่น แต่จนแล้วจนเล่าแม่ค้าแสบก็ไม่มีทีท่าจะยอมลดราวาศอกเอาง่ายๆเหมือนกัน
แต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงง่ายๆครับเพราะโชคดีที่มีตำรวจสายตรวจขับรถผ่านมาหน้าร้านพอดีก็เลยพากันลุกไปตะโกนเรียกตำรวจให้มาช่วยเคลียร์แม่ค้าแสบรายนี้เห็นท่าไม่ดีเลยรีบเอาเงินมาทอนให้และไม่มีทีท่าโวยวายเสียงดังเหมือนเดิม เกือบไปแล้วเชียวครับไม่งั้นคงต้องได้เสียทั้งแบงค์พันและต้องจ่ายค่าอาหารให้กับแม่ค้าอีกด้วย เรื่องนี้เคยเกิดขึ้นจริงรายการโชเล่จึงอยากเอามาเตือนกันให้ระวังมุกนี้จากแม่ค้าจอมแสบกันเอาไว้ให้ดีครับและทางที่ดีก่อนจ่ายเงินทุกครั้งควรจำหมายเลขบนธนบัตรกันไว้บ้างก็ดีนะครับ กลายเป็นบทเรียนของชาวบ้านในจังหวัดพิษณุโลกที่ได้ติดร่างแหถูกหลอกให้สมัครเข้าร่วมโครงการฌาปนกิจสงเคราะห์ที่ชวนเชื่อเมื่อเสียชีวิตแล้วจะได้เงินเฉียดล้านเช่นเดียวกับชาวบ้านอีกหลายจังหวัดทั่วประเทศแต่สุดท้ายพอแค่อุปโลกโครงการให้สวยหรูแต่ไม่เคยจดทะเบียนอย่างถูกต้องไปติดตามเรื่องนี้ได้ในช่วงตามเลขครับ
วันนี้เรามาตามเลขกันที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ เพื่อมาตามหาข้อเท็จจริงที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าถูกหลอกให้สมัครเข้าร่วมโครงการสวัสดิการเพื่อสมาชิกหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองค่ะ โดยเสียค่าสมัครค่าบำรุงแล้วก็เงินสวัสดิการแรกเข้าเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งชาวบ้านในจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงนั้นก็ได้รวมตัวกันเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ เพราะว่าคาดว่าน่าจะถูกหลอกให้สมัครสมาชิก โดยที่ไม่ทราบรายละเอียดชัดเจน ชาวบ้านเข้าใจเพียงว่าเมื่อเสียชีวิตก็จะได้เงินก้อน หรือว่าเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ แต่ว่าหลังจากสมัครไปแล้ว หก เดือนค่ะ ก็ยังไม่ได้รับเอกสารใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่ร้องเรียนค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งตรวจสอบจนทราบว่าโครงการดังกล่าวนั้นยังไม่ได้จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่กลับมีสมาชิกจำนวนมากทั่วประเทศ ข้อเท็จจริงของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราไปตามเล่พร้อมกันค่ะ
เขาแนะนำหลานชายมาตอนนี้หลานชายก็ให้มามาทำให้ยายก็ตา ว่าเป็นอะไรไปตาก็ยายจะได้สบายก็เวลานั้นจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนพอมาพอมาทำเสร็จแล้วได้เดือนได้ไม่เท่าไหร่ก็โดนเขาหลอกก็ก็เลยก็บอกกับหลานชายหลานชายมาก็บอกยายไม่ต้องเสียใจไม่เป็นไรก็มางั้นไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราได้เงินคืน ทีหลังฉันก็เลยก็บอกทีหลังค่ะใครเขามาบอกอะไรก็ไม่ต้องเอานะลูก มือไม่เป็นไรตายก็เผา ทำตาม เรามีเราจนเราก็ทำของเราไป อ่ายังดีเขาไม่เขามาหลอกลวงเราไม่ดียายไม่ชอบเลยไอ้พวกเนี้ย หากินอย่างเงี้ยเนาะฉันก็ว่าฉันก็บอกกับหลาน
เขาบอกมาไอ้เรื่องที่วันนั้นนะถ้าตายไปแล้ว หลานจะสบาย มีเงินมีทองใช้จ่ายในการ วิ่งเต้นงานในคนในการตายนะ เสียความรู้สึกมากเลยเพราะว่ามันมา มันคล้ายๆว่ามาหลอกลวงเราอย่างเงี้ยเราอยู่ อย่างดีแล้วมันมาทำความเสื่อมเสียให้แก่เราอย่างเงี้ย ดูไม่เหมาะ คนอื่นก็ก็บอกเขาบอกถ้าใครมาพูดแล้วก็อย่าไปหลงหลงเชื่อเลยต่อไปเนี้ยต้องไปเชื่อแล้ว มีแต่ความโกหกหลอกลวงนั้นมาให้เราอะ
ได้เท่านี้นะตายอะได้แปดแสน โอ้โหแปดแสนคนแก่อายุ ต้องกล้าแปดสิบแล้วอะก็อยากได้เพราะว่าประกันอะไรไม่รับแล้วเขาก็คุยกันก็ตกลงกันเองได้กันเองหมดเขาว่างี้ เอ๊ะทำไงว่า พอลงมาแล้วเราก็บอกโอ้ยเขาทำให้ไปแล้วว่าไงทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ละตอนแรกก็ไม่เอาเนาะตอนแรกก็ไม่เอาหลักฐานนะพอบอกเอาไปเถอะเอาไปเถอะพอเอาไปปุ๊บเอ้ยซ้ำซ้อนกันแล้วแต่ยายทำได้ไม่เป็นไร พอมาดูข่าวฟังข่าวกันแล้วสิโอ้โหไม่ไหวแล้วเว้ย ก็ไปหาเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ทำกันทำนู้นคนนี้ก็ถามกันใครทำมั่งใครทำมั่งพอได้จำจากตรงนี้คนเขาก็บอกอ๋อไอ้เจ้าก็ทำพี่เลี้ยงก็ทำใครก็ทำก็ไปคุยกันได้ยินข่าวไปกันก็ชวนกัน แต่ไม่รู้ว่าคือโครงการอะไรด้วยซ้ำไปพูดแต่รายรับ รายจ่ายไม่ยังไม่บอกเลยนะว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่เท่าไหร่รู้แต่ว่าศพละสิบบาท แล้วจะได้แปดแสนเนี่ย สิบบาทอะเดือนหนึ่งอะถ้าเขาตายกันที่ไหนกันบ้างล่ะ เราเองเราไม่ได้ทำไม่ได้ถามเราไม่ได้อะไรเราเนี่ยเราก็ไม่เท่าไหร่เราก็ไว้ว่าไปหลอกคนแก่นี่แหละ แล้วจะเอาเฉพาะคนสูงอายุ ดูสิหกเจ็ดสิบที่ไหนเขามีล่ะเออประกันอะไรไม่เอาแล้วคนแก่พอได้รู้ข่าวว่าประกันอะไรไม่ได้ทำเออมีข้อนี้มาลูกหลานก็ได้สบายเนาะว่างั้นนะสิ ตอนแรกไม่คิดว่าเขาหลอกหรอก จนข่าวดังถึงแน่ใจ ว่าเออข่าวเขาบอก โดนหลอกนะอย่างนี้อย่างนั้นนะไม่มีจริงนะไม่ได้ลงทะเบียนนะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยเท็จจริงแค่ไหนเราก็ต้องไปฟังคนโน้นคนนี้เออมันจริงๆนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงคะ
โอ้โหเกิดการโมโหเหมือนกันเนอะทำไมวะทำไมมาหลอกกันได้วะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราคิดว่าเป็นอาไงแล้วโครงการมันก็ไม่ยุ่งยากไง เพราะว่าเขาคุ้มครองหกเดือนหกเดือนนี่ถ้าเราไม่เป็นไม่ตายในภายหกเดือนนี่คือว่าเดือนที่เจ็ดเขาคุ้มครองเราเลย
ค่ะ
แต่ถ้าตายภายในหกเดือนได้คืนเงินห้าร้อยเราก็สมัครเลยไง
อืม
ใช่
แล้วบอกต่อ
เอาไปที่โครงการเลย
ทำไมถึงบอกต่อคนอื่น
ก็เลยอยากให้มีเงินทำศพไงเพราะว่าเขาก็แก่แล้วแล้วก็แฟนภรรยานี่เขาก็เจ็บออดๆแอดๆด้วยไงเออเราก็เราก็ไม่รู้เนาะวันตายวันไหน
หลายคนไหมคะที่บอกต่อ
หลายคนห้าหกคนอ่ะน้าสาวพี่ชายที่จะเอาเข้านะที่ที่ไม่ใช่จ่าแล้วเอาเข้าเลยแหละนอนไม่หลับ บอกตรงเพราะว่า คนที่เราชวนไปเข้าเนี่ยเขาก็มาต่อว่าเราไงเราก็เราก็บอกว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องมัน ยังไงอ่ะเพราะว่ามีญาติ ให้เอาเข้าไงเข็ดดิ <laughs> เหงาแล้วนอนก็ไม่หลับ เที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะบางทียังนอนไม่หลับเลยนะ พอรู้แล้วใจมัน ใจมันพึกพึกพึกแล้วเราเราเป็นคนคิดมากอยู่แล้วด้วยไง ใครก็มาชี้ที่เราใครก็มาชี้ที่เราเงี้ยก็เลยอยากบอกเตือนว่าถ้า ใคร ชวนเราอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปหลงเชื่อเลย สู้เข้าพวกฌาปนกิจธกสสหกรณ์อะไรดีกว่ามันมั่นคงกว่าไง
เขาก็แนะนำอย่างนั้นนะบอกต่อไปข้างหน้าเราตายไปแล้วก็ ลูกหลานจะได้สบาย
ค่ะ
อ่า เขาก็บอกอย่างนี้ว่าตายแล้วจะได้เงินแปดแสนนะ อ่าได้เงินแปดแสนผมว่ามันจะเป็นจริงเลยก็ยังนึกคนนั้นก็ชวนคนนี้ก็ชวนเอ๊ะเขาก็ไปกันเป็นร้อยเลยเนี่ยเราลองไปสมัครเขาสิแต่มันนึกเสียใจทีคนข้างบ้านเขาตายทำไมได้ห้าร้อยเขาสมัครเป็นปีเลยไอ้หนูแจ้งความเหอะ ก็ในใบนั้นมันมีเจ้าหน้าที่ด้วยตำรวจ มีรูปตำรวจสองคนนะเอาก็เอาเราก็เอาบอกว่าถึงจะเสียก็ไม่เท่าไรเราเข้าใหม่เข้าที่หลังเขาผมก็คิดอย่างนั้นเองแหมโดนเขาแล้วแล้วเงินมันหาง่ายๆมาแล้วครับ หาไปใช้ไปกินไปอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ของง่ายๆอ่ะ
เอ่อคือเรื่องของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองเนี่ยนะครับ มีพอดีมีหนังสือจากกระทรวง แจ้งมาบอกว่าการดำเนินกิจการของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองเนี่ยเอ่อเอ่อเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องทำไม่ได้เพราะยังไม่ได้จดทะเบียน ตามพระราชบัญญัติฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับแล้วก็แนวทางการจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติฌาปนกิจเนี่ยมันจะต้องดำเนินการในพื้นที่ของตัวเอง อย่างเช่นทำในตำบลนั้นอะไรเงี้ยนะฮะนายกอบต ตัวนายกอบตจะต้องเป็นเป็นนายทะเบียนนะครับเป็นกฎหมาย อีกตัวหนึ่งที่ยังอยู่กับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ผ่องถ่ายให้ส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการเพื่อจัดเป็นสวัสดิการให้กับชุมชน นะครับทีนี้การจัดการของหนังสือพิมพ์เนี่ย เป็นการสร้างลูกข่าย มากเนื่องจากว่าตัวตัวตัวแม่ของเขาเนี่ยเขาจดทะเบียนที่กรุงเทพนะครับแล้วเขาก็มาสร้างลูกข่ายออกมาต่างจังหวัดเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้พอพอมีเรื่องลักษณะนี้ขึ้นมาทางในส่วนของทางพมจ.จังหวัดเนี่ยเราก็ทำสื่อแจ้งเตือน แจ้งเตือนแจ้งผ่านท่านผู้ว่าเลยนะครับก็แจ้งเตือนไปเลยว่าสิ่งที่ดำเนินการขณะนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกกฎหมายเพราะเขาไม่สามารถสร้างลูกข่ายได้นะครับก็แจ้งไปว่าถ้าใครประสงค์จะลาออก ให้มาแจ้งนะครับแจ้งผ่าน แจ้งผ่านทางที่สำนักงานพมจ.ก็ได้แจ้งผ่านที่ ที่โรงพักก็ได้นะครับก็มีท้องที่อำเภอพรหมพิรามนี่เป็นแห่งแรก นะครับก็มีคนเข้ามารวมแจ้งแล้วก็เราก็ติดต่อไปทางบริษัทบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะ ถ้ากรณีเขาประสงค์จะขอคืนเงินคุณต้องคืนเขานะครับเขาก็เขาก็รวมกลุ่มกันมาคืนนะครับเราก็เคลียร์เงินไปทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะครับสามครั้งใหญ่ๆครั้งหนึ่งประมาณล้านกว่าบาทสมาชิกตกประมาณที่เราครั้งครั้งประมาณพันคนนะครับก็รวมแล้วเราก็กลัวว่าเกณฑ์จะตกหล่นบางคนจะเสียสิทธิ์ยังไม่ได้ก็แจ้งนะครับทั้งหมดสามครั้งก็เคลียร์เงินไปก็ก็ถือว่าก็เป็นความร่วมมือของทางทางหน่วยงานของเขาเหมือนกันทางสำนักพิมพ์ตำรวจพลเมืองเขาอ้างว่า เขาเขาไม่ทราบกฎหมายตัวนี้นะครับก็เขาก็เราก็คุยกันว่า สิ่งที่ผิดไปแล้วก็ต้องว่าว่าไปตามตามคดีนะนะฮะแล้วคนที่ประสงค์จะหลอกคุณต้องคืนตังเขา ก็เขาก็คืนนะครับ
แชร์ลูกโซ่ที่ตกเป็นคดีมีการร้องทุกข์กล่าวโทษกันไปแล้วส่วนใหญ่ประชาชนระดับกลางมักตกเป็นเป้าหมายแต่ที่น่าตกใจก็คือแชร์ลูกโซ่ที่มาในรูปแบบของฌาปนกิจสงเคราะห์ซึ่งเหยื่อร้อยทั้งร้อยเป็นคนระดับรากหญ้าที่ตกหลุมพรางเพราะถูกหลอกล่อให้เกิดความโลภและมีความหวังไปตามๆกันครับ ทุกเล่ทุกกลโกงรู้ทันได้ในรายการโชเล่ติดตามรายการได้ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทาง Spring News ที วี Digital ช่อง สิบเก้า คุณผู้ชมสามารถส่งหรือแนะนำเรื่องราวสารพัดเล่ผ่านทาง Facebook รายการโชเล่กันได้ครับ หรือหากต้องการรับชมรายการย้อนหลังสามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สปริงนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช วันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับก็ก็เรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับเอ่อเรื่องของการหลอกลวงในลักษณะต่างๆในในเรื่องของการหลอกลวงโดยคิดว่าเอาเอ่อรับ ใช้เงินน้อยๆแล้วได้ผลตอบแทนมากๆนะครับซึ่งเกินจากความเป็นจริงเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ต้องคิดไว้ก่อนเลยว่ามันมันไม่น่าจะใช่เรื่องจริงน่าจะเป็นเรื่องของการหลอกลวงนะครับก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องว่าเอ่อถ้าเราไม่มั่นใจนะครับว่าที่เขามาโฆษณามาบอกมามาชักชวนเราเนี่ยถ้าคิดว่าจะเข้าข่ายหลอกลวงนะครับในส่วนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเราใช้หมายเลขหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับหรือว่าจะใช้ที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับในส่วนของทางจังหวัดและอำเภอได้ทุกทุกพื้นที่นะครับทั่วประเทศครับ